ผมเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยเลยเฮ้ยไม่ได้ดิ
อ่า
แบบ
หมามันธรรมชาติเนี่ยมันต้อง
อ่าลองคิดภาพตามนะคุณไม่กล้าวางยาหมากลัวมันเสียตอนวัยรุ่นตอนแข็งแรงผ่านไปปุ๊บตอนนั้นหมาคุณอายุ15ปีเป็นมดลูกอักเสบจำเป็นต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดทำหมันตัดมดลูกทิ้งเท่านั้นซึ่งความเสี่ยงในการวางยามันเยอะกว่าย้อนเวลาไม่ได้นะดังนั้นต้องรู้ว่าถ้าจะเอามาเลี้ยงมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมสุขภาพ
อืม ใช่ ก่อนที่เราทำหมันนะเราตรวจสุขภาพตรวจเลือดเพื่อรู้ว่าปลอดภัยละแต่ณวันหนึ่งที่เขาป่วยแล้วเราต้องวางยาผ่าตัดนั่นหมายความว่าสุขภาพเขาไม่ได้แข็งแรงแล้วนะ
ใช่ อ่า ใช่
เขามีโรคมาแล้วแล้วไปวางยาอีกฉะนั้นความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นอยู่ละ
อันนั้นเป็นไฟบังคับที่ต้องทำต้องผ่าเพื่อรักษาชีวิตถึงจะเสี่ยงขนาดไหนก็ตามอันนี้นี่ความเชื่อที่ว่า
อืม ว่า
ต้องรอให้ตัวเต็มที่ก่อนถึงทำหมันไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ทำตั้งแต่เด็กเลย
ทำตั้งแต่เด็ก
เด็กแค่ไหน
อันนี้ไม่แม่นในตัวเลขนะครับพี่ถ้าทำก่อนเป็นฮีทแรกเนี่ยลดโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมได้หลาย
อ่ะฮะ
จริงเหรอ
หลายเปอร์เซ็นต์มากเลย
เปอร์เซ็นต์มาก
แล้วมีก็ทำตอน6 เดือน
ก่อนเป็นที่ครั้งแรก
วัคซีนครบก็ทำเลยก็ได้พี่
6เดือน
ใช่ครับ
ถ้าเราจะ
ช้าไหม
4 เดือนก็ได้แล้ว
ไม่เอาเป็นพ่อแม่พันธุ์
จริงเหรอ
จริงครับแล้วก็อย่างแมวอ่ะมันจะมีความเชื่อเก่าๆว่าเวลาทำหมันแมวทำเร็วแล้วมันจะทำให้ท่อปัสสาวะตีบแต่ตอนนี้มีงานวิจัยออกมาแล้วว่าไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันคือทำได้เลยพร้อมเมื่อไหร่วัคซีนครบทำเลยดีกว่า